กลับมาอีกแล้วค่ะสำหรับ OilAyng Diary นะคะสำหรับ Vlog วันนี้นะคะก็คือการที่เรานั่งรถไฟครั้งแรกนะคะ ที่จะนั่งรถไฟกลับต่างจังหวัดหนีรถติดกันนั่นเองออยและพี่สาวนะคะ แล้วก็น้องสาวเนี่ยก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกลับนครราชสีมากัน แน่นอนว่าเช้าๆนะคะ หิวมากๆเราก็มาฝากท้องนะคะ กับลูกชิ้นไข่ต้มต่างๆนะคะ เอาไว้กินตอนอยู่บนรถค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะออยเลือกเดินทางที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนั่นเองค่ะ จองผ่านเว็บไซต์นั่นเองนะคะล่วงหน้า 30 วันค่ะ คนยังไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะคะในช่วงเช้า ฝากท้องกับลูกชิ้นที่เย็นนิดหน่อยนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะออยเลือกเดินทางด้วยรถด่วนนะคะขบวน 75 กรุงเทพหนองคายค่ะ โดยรถขบวนนี้นะคะจะเริ่มออกเดินทาง 8:20 น.ค่ะ สำหรับสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ สวยมากๆเลย ออยเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ดีๆ แต่เนื่องจากว่าออยมาสายนะคะ เลยไม่ได้ถ่ายรูปที่จุดเช็คอินเลย รถไฟขบวน 75 นะคะ ก็จอดอยู่ที่ชานชาลาที่ 11 นะคะ เนื่องจากเป็นการเดินทางด้วยรถไฟครั้งแรกนะคะ ออยก็อยากจะให้พี่สาวน้องสาวนะคะ ได้นั่งสบายนะคะ ก็เลยเลือกรถไฟชั้น 2 นั่นเองค่ะ รถแอร์ปรับอากาศ โดยที่นั่งที่ออย booking ไว้นะคะ ก็จะเป็นที่นั่งที่ 2 6 แล้วก็ 5 นะคะ แต่ว่าก็มีการแลกเปลี่ยนที่กันนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าคุณแม่ลูกน้อยนะคะ ขอแลกที่กับพี่สาวนะคะ ก็เลยโอเคยกที่นั่งให้เด็กน้อยไปนะคะ
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟแล้วนะจ๊ะ เวลา 8:18 นะจ๊ะ 8:18 รอว่าจะออกตรงเวลาไหม 8:20 ซึ่งคาดว่าน่าจะตรงเวลาจ้า ออม
และรถไฟก็ออกตรงเวลาจริงๆค่ะ 8:21 นคือล้อหมุนแล้วนะคะ ใครมาช้ากว่านี้ก็คือ bye bye จ้า วิ่งไม่ทันแล้วนะจ๊ะ และแน่นอนว่าใครเลือกนั่งชั้นปรับอากาศนะคะ แนะนำให้พกหมอนผ้าห่มมาด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าอากาศเนี่ยหนาวมากๆเลยจริงๆ
โอเคได้กาแฟเย็นมาแล้วจ้า 20 บาท ตอนนี้ถึงสถานีสามเสน
เตรียมเงินสดมาซื้อของกินบนรถไฟนี่แหละค่ะ ความฝันเล็กๆของออย น้ำอาหารไม่มีขาด คนไทยเนี่ยเรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆ ออยชอบบรรยากาศของการนั่งรถไฟ นั่งชมวิว ชิลๆ ไปเรื่อยๆ รอให้ถึงจุดหมาย และพอถึงอยุธยาของกินก็มาเยอะแยะเลยค่ะ ออยก็เลยซื้อข้าวเหนียวหมูทอด ข้าวเหนียวร้อนๆ ที่หมูทอดเย็นนิดนึง แต่กินได้ค่ะ อร่อยอยู่ และไฮไลท์ของรถไฟขบวนที่ 75 นั่นก็คือ รถไฟผ่านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ วิวสวยมาก จริงๆ การรถไฟนะคะ มีรถไฟสำหรับขบวนท่องเที่ยว เพื่อที่จะมาเที่ยวชมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ แต่ว่าใน 1 ปีก็มีเวลาจำกัดนะคะ เนื่องจากว่าน้ำขึ้นเนี่ยก็จะขึ้นเป็นช่วงๆ ก็จะมีเปิดให้จองตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงเดือนมกราคมค่ะ มีเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะคะ ที่จะได้นั่งชมวิวรถไฟกลางน้ำแบบนี้
กำลังจะไปถึงชุมทางบัวใหญ่แล้ว ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ตรงตามเวลาเนาะ ก็คาดว่าน่าจะถึงสถานีบัวใหญ่ตอน บ่าย 2:04 นะจ๊ะนะจ๊ะ
ดูจากสัมภาระที่ขนกันมานะคะ โอ้โห เยอะมาก ไม่เคยนั่งรถไฟ ไม่รู้จะทำตัวยังไงนะคะ เตรียมมาซะเยอะเลย รอบหน้าสัญญาเลยว่าจะเอากระเป๋ามาแค่ใบเดียวค่ะ รอลากอันเดียวจบ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงสถานีบัวใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสถานีที่สวยมากๆเลยนะคะ สถานีชุมทางบัวใหญ่ หากใครสัมภาระกระเป๋าใบใหญ่มากนะคะ เจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากๆเลย ใจดีมากๆเลยนะคะ ช่วยเราแบกข้ามฟากไปอีกที่หนึ่งนะคะ ส่วนตัวเราก็ต้องเดินข้ามสะพานลอยนะคะ ข้ามฟาก
ชานชาลาบัวใหญ่นะจ๊ะ ถึงแล้วสวยมาก พอมาถึงแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะเข็นข้ามไปให้นะจ๊ะ โอ้สวยอ่ะ เฮ้ย เลิศนะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประสบการณ์การนั่งรถไฟไทยครั้งแรกของออยนะคะ เป็นการนั่งรถไฟในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ พอมาถึงชุมทางบัวใหญ่ ก็ให้คุณลุงขับรถมารับที่ชุมทางบัวใหญ่เพื่อที่จะไปโนนตะเถนอีกทีค่ะ ส่วนขากลับนะคะ ออยจองไม่ทันจริงๆนะคะสำหรับรถไฟปรับอากาศชั้น 2 นะคะ ก็เลยทำให้ต้องตัดสินใจขับรถกลับกรุงเทพนะคะ ใช้เวลาขับรถ 12 ชั่วโมงจ้า รถติดไม่ไหว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน และเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ